สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับกับผมทนายชาติราชครูประจำการเหมือนเช่นเคยครับว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับในยุคกึ่งพระพุทธกาลล่วงเลยมานี้ เมืองไทยเรายังปรากฏพระเกจิอาจารย์ผู้เพียบพร้อมด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์มากมายหลายรูปครับ หนึ่งในนั้นคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแค อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ หลวงพ่อกวยท่านได้ชื่อว่าเป็นพระที่รักลูกศิษย์มากเป็นครูบาอาจารย์ผู้ไม่เคยทอดทิ้งลูกศิษย์ไม่ว่าศิษย์ของท่านจะยากดีมีจนจะมีฐานะเช่นไรจะมีความประพฤติเช่นไรท่านก็ยังรักศิษย์ของท่านทุกๆคนเสมอภาคกัน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเป็นครูบาอาจารย์ผู้ไม่ยอมทอดทิ้งลูกศิษย์ของท่านความเป็นครูบาอาจารย์ผู้รักลูกศิษย์อย่างหมดจิตหมดใจของท่านว่าในสมัยที่ท่านยังทรงสังขารอยู่นั้นมีลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งเป็นคนยากจนเข็ญใจ ท่านไม่รู้ว่าท่านจะช่วยลูกศิษย์คนนี้อย่างไร ท่านถึงกับทำตะกรุดอยู่ปืนคือตะกรุดปืนแตกให้กับลูกศิษย์เพื่อมอบให้ลูกศิษย์ของท่านนำเอาไปจำหน่ายเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว และด้วยความรักลูกศิษย์ของท่านนี่แหละครับจึงมีคนกล่าวว่าความรักที่ท่านมีต่อศิษย์นั้นเสมือนความรักของพระโพธิสัตว์ที่มีต่อสัตว์โลกไม่เลือกรูปนามและไม่เลือกชนชั้นวรรณะหลวงพ่อกวยท่านเคยกล่าวกับศิษย์ใกล้ชิดของท่านซึ่งคำพูดที่ท่านกล่าวนี้แสดงออกถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของท่านแสดงออกถึงความเป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่จะไม่มีวันทอดทิ้งศิษย์เลย ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า เป็นครูบาอาจารย์เขาวันหนึ่ง ก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์เขาไปตลอดชีวิต นี่ประโยคนึงนะครับและอีกประโยคนึงท่านเคยกล่าวว่า ถ้ามึงนับถือกูแล้ว ถ้ากูไม่ช่วยมึงก็อย่ามาเรียกกูว่าไอ้กวยเลย คำพูดข้างต้นนี้ ตัวผู้พูดเองคือทนายชาติราชครูได้รับฟังมาจากปากของหลวงพ่อถนอมเตชะปัญโยซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาเดิมบางนางบวชและหลวงพ่อถนอมท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโร โดยหลวงพ่อกวยท่านบวชให้ และนอกจากนี้พระอาจารย์ถนอมนี่ท่านยังเป็นหนึ่งในกรรมการผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบทรัพย์สินในวันที่หลวงพ่อกวยท่านมรณภาพอีกด้วย และด้วยความที่ท่านรักลูกศิษย์ของท่านมากนี่แหละครับท่านจึงมุ่งสร้างวัตถุมงคลเอาไว้มากมายหลายชนิดและมากมายหลายประเภทและวัตถุมงคลที่ท่านสร้างที่ท่านทำมอบไว้ให้กับลูกศิษย์นี้ ก็ปรากฏพระพุทธคุณสามารถหนุนชีวิตลูกศิษย์ได้สามารถช่วยให้ลูกศิษย์ของท่านเจริญขึ้นร่ำรวยขึ้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้แต่ละคนที่ได้รับวัตถุมงคลจากท่านไปล้วนแล้วแต่มีชะตาชีวิตที่ดีขึ้นเจริญขึ้นแทบจะทุกคน จึงมีผู้กล่าวว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนั้น ตำรวจใช้ได้ข้าราชการใช้ได้พ่อค้าแม่ค้าใช้ได้และแม้แต่โจรผู้ร้ายก็ใช้ได้ จึงสามารถกล่าวได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดโฆสิตารามนี้ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคกึ่งพุทธกาลที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือจากทั่วประเทศ และไม่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อจะประกอบสัมมาอาชีพใดๆจะมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไรก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ที่อยู่ใต้รอยบาทของหลวงพ่อกวยชุตินทโรด้วยกันทั้งสิ้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนั้น ไม่ว่าท่านจะสร้างเองเสกเองในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือแม้แต่วัดวาอารามต่างๆ สร้างแล้วก็ขออาราธนาท่านทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ก็ดี หรือแม้แต่วัตถุมงคล ที่สร้างภายหลังท่านมรณภาพไปแล้ว ก็ล้วนแล้วแต่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ สามารถนำเอาไปใช้เพื่อพลิกชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้ ขอเพียงแค่มีรูปหลวงพ่อกวยมีนามหลวงพ่อกวยมีฉายาหลวงพ่อกวย วัตถุมงคลนั้นก็มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ดุจท่านลงมาปลุกเสกให้ด้วยองค์ของท่านเอง คุณผู้ชมที่รักครับ วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโร ที่ท่านทำการสร้างสรรค์ปลุกเสกเอาไว้ เพื่อเป็นสมบัติทิพย์มอบให้ไว้แก่ศิษยานุศิษย์ ล้วนแล้วแต่มีพระพุทธคุณสูง สามารถนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง สามารถนำพาชีวิตให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาขวากหนามต่างๆได้ ดุจเดินออกจากที่มืดไปสู่ที่สว่าง และด้วยพระพุทธคุณที่ปรากฏโดดเด่นเห็นชัดปานชนี้ จึงทำให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยมากมายหลายรุ่น มีถนนราคาเช่าบูชาสูงถึงหลักแสนหลักล้าน อีกทั้งมีของทำปลอมลอกเลียนแบบอีกมากมายหลายชนิด ดังนั้นในวันนี้ กระผมจึงคิดทำคลิป เกี่ยวกับวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งของหลวงพ่อกวย ที่ท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้เป็นอย่างดี และมีราคาเช่าบูชายังไม่สูงมากจนเกินไปนัก สำหรับลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยที่มีกำลังทรัพย์น้อย หรือลูกศิษย์ที่ต้องการวัตถุมงคลแท้ๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยทำการอธิษฐานจิตปลกปลุกเสกเอาไว้อย่างดียิ่งแล้ว ซึ่งกระผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนั้น ไม่ว่าจะเป็นชุดพระหลักซึ่งมีราคาเช่าแพงหลักแสนหลักล้าน หรือจะเป็นพระชุดพระรอง หรือพระย่อย ก็ล้วนแล้วแต่มีพระพุทธคุณเสมอกัน เพราะผ่านการปลกปลุกเสกอธิษฐานจิต โดยพระเกจิอาจารย์องค์เดียวกัน ซึ่งก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรรูปนี้นี่เอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยที่บอกว่ามีราคาเช่าหายังไม่แพง แล้วก็เป็นพระเครื่องที่มีประวัติชัดเจนยืนยันได้ว่าหลวงพ่อกวยท่านทำการอธิษฐานจิตปลกปลุกเสกเอาไว้อย่างดียิ่งแล้ว นั่นก็คือ พระพิมพ์สมเด็จหลังพระศิวลี ซึ่งประวัติการสร้างนี่กระแสหนึ่งบอกว่า พระสมเด็จหลังพระศิวลีนี้ทำการสร้างกันที่วัดราชนัดดากรุงเทพมหานครนี่เอง โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย ท่านมอบผงวิเศษ แล้วก็มวลสารที่สำคัญสำคัญมาให้ จากนั้นก็ทำการปลกปลูกเสกให้ที่วัดราชนัดดานี้ และหลวงพ่อก็ได้นำพระสมเด็จหลังพระศิวลีนี้ ไปแจกลูกศิษย์ที่วัดโฆสิตารามอีกด้วย โดยมีหลักฐานว่ามีศิษย์ของหลวงพ่อหลายคนได้รับแจกพระสมเด็จพิมพ์นี้มาด้วย และมีหลักฐานการสร้างอีกกระแสหนึ่งว่าพระสมเด็จหลังพระศิวลีนี้หลวงพ่อกวยท่านทำการสร้างเอง แล้วก็มอบให้วัดราชนัดดาไป แต่ไม่ว่าหลักฐานจะเป็นเช่นไรก็ยืนยันตรงกันว่าพระสมเด็จหลังพระศิวลีเป็นพระที่หลวงพ่อกวยท่านทำการอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกเอาไว้อย่างดียิ่ง พระสมเด็จหลังพระศิวลีนี้มีทั้งที่เป็นพระบรรจุกรุและไม่บรรจุกรุ ส่วนเนื้อหามวลสารนั้นมีด้วยกันมากมายหลายกระแสเนื้อที่แบ่งแยกอย่างชัดเจนก็คือเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงใบลาน เนื้อผงพุทธคุณ พิมพ์พระแบ่งได้เป็นสองพิมพ์ใหญ่ๆก็คือให้สังเกตที่องค์พระพุทธด้านหน้านะครับมีแบ่งเป็นองค์พิมพ์เอวเล็กก็คือเอวของท่านจะคอดลงมากับพิมพ์เอวใหญ่ซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมด้วยกันทั้งสองพิมพ์ รูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือพระสมเด็จหลังพระศิวลีพิมพ์ใหญ่พระองค์นี้มีคราบกุด้วยนะครับเราจะเห็นว่า มีรอยกระเทาะ ของคราบกุสวยงามไปอีกแบบหนึ่งส่วนที่เห็นอีกรูปหนึ่งก็คือพระสมเด็จหลังพระศิวลีเนื้อผงใบลาน นี่นะครับหลวงพ่อกวยท่านสร้างพระเอาไว้มากมายหลายเนื้อเนื้อผงใบลานนี่พระเกจิในยุคนั้นนิยมสร้างกันอย่างเช่น พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะก็เป็นเนื้อผงใบลานเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นพระที่สร้างในอายุรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆกันด้วย นี่ก็เป็นพระเนื้อผงใบลานอีกองค์หนึ่ง สวยงามมากเลยครับมีคราบกรุลำไรลำไร ท่านดูรูปในคลิปแล้วก็จดจำพิมพ์ทรงเอาไว้ให้ดีนะครับไปพบไปเจอที่ไหนก็ให้รู้เถอะว่านี่คือพระที่หลวงพ่อกวยท่านทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้อย่างดียิ่งแล้ว นี่ก็คือพระสมเด็จหลังพระศิวลีองค์นี้เป็นพิมพ์เอวเล็กนะครับเห็นได้จากเอวของพระพุทธด้านหน้าจะเล็กคอดลงมาจาก เอวใหญ่แล้วก็ที่พระกรด้านซ้ายจะปรากฏเส้นสังฆาติพาดผ่านนี่เขาเรียกว่าพิมพ์มีกำไลอันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เล็ก สมเด็จหลังศิวลีพิมพ์เอวเล็ก องค์นี้ก็คือสภาพจะสวยหน่อยพระศิวลีด้านหลังก็จะติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างตามแบบฉบับของพระที่สร้างตามกรรมวิธีการกดมือโบราณ ลักษณะจะมีเสน่ห์มากองค์นี้ก็มีเสน่ห์อีกเช่นกันนะครับ ที่มีเสน่ห์ก็คือว่าองค์พระจะโยเห็นไหมครับลักษณะเนื้อผงน้ำมัน องค์นี้จะหนึบนุ่ม จะแก่มวลสารองค์พระจะโยพระเก๊นี่ทำไม่ได้แบบนี้นะครับมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสวยงามมาก ส่วนองค์นี้เนื้อผงน้ำมัน เห็นได้ชัดเจนจากองค์พระศิวลีด้านหลังนี่ปรากฏเป็นผงน้ำมันสวยงามมาก นี่ก็คือเป็นสภาพสวยงามวันนี้มีพระสมเด็จหลังพระศิวลีมาให้ท่านชมจำนวน 14 องค์ นะครับนี่เป็นอีกองค์หนึ่งที่บรรจุกรุ จะเห็นคราบกรุคราบลาลักษณ์ แล้วก็เป็นพิมพ์เอวเล็ก เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อแก่มวลสารออกสักหน่อยหนึ่ง จดจำพิมพ์ทรงเอาไว้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เอวใหญ่จะปรากฏเส้นเนื้อที่เป็นครีบด้านหน้านี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นพระแท้ ส่วนด้านหลังก็จะหนึบนุ่มพระศิวลีก็จะเห็นชัดเจนมาก ถือว่าเป็นพระที่เป็นของดีราคาถูกของหลวงพ่อกวยนะครับเพราะราคาเช่าหานี่ยังไม่แพงมากราคาเช่าหายังอยู่แค่หลักพัน พันก็ไม่มากก็ถือว่า พระสร้างในราวปี 2515 ถึงทุกวันนี้ก็เกือบ 50 ปีนะครับก็ถือว่าราคาเช่าบูชายังเบามากเมื่อเทียบกับพระพุทธคุณและก็เทียบกับพลังจิตที่หลวงพ่อกวยท่านทำการอธิษฐานจิตปลกปลุกเสกให้ องค์นี้เห็นคราบกรุด้านหลังชัดเจนนะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงออกแนวผงพุทธคุณสีขาวมีคราบกรุเหมือนกันเป็นพระพิมพ์เอวเล็ก มีกำไลแขน ลักษณะสวยงามสังเกตที่พระศกนะครับติดชัดเจนที่แท่นติดชัดเจน องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับลักษณะถ้าส่องดูด้วยตาเนี่ยก็จะเห็นว่าคล้ายๆกับพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะ เนื้อผงใบลานเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสร้างในอายุ ไล่เลี่ยกัน ส่วนองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงใบลานอีกเช่นกันแต่ว่ามีคราบขาวน่าจะเกิดจากคราบกรุนะครับ มีคราบเป็นคราบแป้งสวยงามมาก ด้านหลังก็พระศิวลีก็ปรากฏคราบกรุ นะครับสังเกตพระแท้เนี่ยลักษณะเนื้อหาท่านจะมีเสน่ห์มากนี่คือหนังสือพิมพ์ที่ลงเกี่ยวกับ ประวัติคร่าวๆของพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อกวยคือพระพิมพ์สมเด็จหลังศิวลีนี่พระที่ท่านเห็นนี่คือพระของผู้เขียนเองนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่ท่านเป็นพระที่มีพลังสมาธิสูงมีบารมีมากมีอิทธิจิตมีอิทธิคุณสูงส่งมากท่านรักศิษย์ อย่างที่บอกแล้วครับไม่ว่าศิษย์จะยากดีมีจนอย่างไรจะเป็นตำรวจเป็นข้าราชการเป็นโจรผู้ร้ายท่านรักหมด ศิษย์คนไหนเดือดร้อนท่านสงเคราะห์ได้ท่านสงเคราะห์หมดท่านช่วยเหลือหมดไม่เลือกแม้ว่าศิษย์คนนั้นจะมีความประพฤติยังไงความเป็นศิษย์ความเป็นครูบาอาจารย์นี่ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดหรอกครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านนี่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่ พระสมเด็จราคาแค่หลักร้อยจนกลายเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นแล้วก็เป็นหลักแสนในที่สุดที่ราคาแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของศิษย์ก็เพราะว่ามีประสบการณ์มาก ใช้พระของหลวงพ่อนี่ถ้ามีเงินก็ใช้พระแพงได้เลยครับเพราะว่าเก็บไว้ก็กลายเป็นทรัพย์สินมีค่าแต่ถ้าหากว่าท่านยังไม่มีเงินทองมากมายนักก็ขอแนะนำให้ใช้พระสมเด็จอย่างชุดนี้ละครับพระสมเด็จหลังพระศิวลีหรือว่าท่านจะใช้พระใหม่เลยก็ได้นะพระที่สร้างไม่ทันยุคหลวงพ่อกวยนี่แหละครับ สร้างหลังจากท่านมรณภาพนี่แหละแต่ว่าได้บอกกล่าวหลวงพ่อกวยอย่างถูกต้องก็รับรองได้ว่าจะมีพระพุทธคุณ สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตให้รอดพ้นจากภยันอันตรายต่างๆได้ใช้พระใหม่ของหลวงพ่อนี่ก็สามารถที่จะแทนพระเก่าได้ในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันภัยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อกวยนี่ยังบอกนะครับจิตท่านมีความเป็นทิพย์มากจิตท่านมีความไวมากเพราะฉะนั้นศิษย์เดือดร้อนขอให้บอกกล่าวท่านเท่านั้นท่านยินดีและก็เต็มใจช่วยเหลืออย่างยิ่งแม้ทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนเดิม และเพื่อให้การทำคลิปนี้มีความสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่กระผมทนายชาติราชครูจะสามารถทำได้ก็จะขออนุญาตเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองที่ประสบพบเจอมา ดังนี้ครับ ตัวกระผมเองนี้มีความเคารพนับถือเลื่อมใสสักการะในหลวงพ่อกวยเหมือนกับทุกๆท่านแหละครับ ทีนี้เรื่องเกิด เมื่อวันหนึ่งหลังจากผมสวดมนต์ไหว้พระตามปกติแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าจะต้องไปกราบหลวงพ่อกวย ที่วัดของลูกศิษย์ท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวัดไหนด้วยซ้ำในครั้งแรกนะครับแต่ว่าผมมี พุ่มกฐินพระป่านี่อยู่พุ่มหนึ่ง โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะถวายวัดไหนด้วยก็เอาพุ่มกฐินพระป่าเนี่ยใส่รถไปแล้วก็มุ่งหน้าไปวัดเดิมบาง ก็ไม่ได้รู้จักวัดเดิมบางมาก่อนแล้วก็ไม่รู้จักว่าใครเป็นเจ้าอาวาสอะไรทั้งสิ้นเนี่ย รู้แต่ว่าเป็นวัดที่มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อกวยเพราะว่ามีเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดเดิมบางก็แค่นั้นเอง ก็เลยขับรถจากบ้าน มุ่งหน้าสู่วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกับลูกศิษย์หลวงพ่อกวยที่เป็นเจ้าอาวาสคือ หลวงพ่อพระอาจารย์ถนอม ตัวกระผมเองกับหลวงพ่อถนอมนี่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ เมื่อผมไปถึงก็ไปกราบหลวงพ่อถนอมตอนนั้นยังไม่ทราบท่านด้วยซ้ำว่าท่านชื่อถนอมแล้วก็พอกราบเสร็จผมก็บอกว่าผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวย มีพุ่มกับพระป่า จะเอามาถวายท่าน ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวยเหมือนกัน นะครับหลวงพ่อถนอมท่านเห็นว่าเอ้ยไอคนนี้มันจู่โจมมาแล้วก็พูดจาก็แปลกๆดีท่านก็เลยคุยด้วยคุยไปคุยมาก็สนุก ท่านก็เล่าเรื่องราวของหลวงพ่อกวยให้ฟัง ตามประวัตินี่หลวงพ่อถนอม หลวงพ่อกวยท่านรักมากองค์หนึ่งนะครับเป็นศิษย์ที่ท่านรักมากองค์หนึ่งเพราะว่าหลวงพ่อถนอมนี่ท่านเป็นพระนักเรียน หลวงพ่อกวยนี่ท่านชอบสนับสนุนให้พระเณรเรียนหนังสือชอบสนับสนุนให้พระเณรนี่มีการศึกษาเยอะๆหลวงพ่อถนอม เป็นพระนักเรียนเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านก็รักมาก ในว่าจะช่วยจัดงานบวชให้ด้วย หรือว่ามีรูปถ่าย หลวงพ่อกวยรูปนี้นะครับที่ออกในงาน บวชของพระถนอมหรือพระอาจารย์ถนอมวัดเดิมบาง ตอนหนึ่งหลวงพ่อถนอมท่านเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนที่หลวงพ่อกวยท่านมรณภาพใหม่ๆนี่ทางการแต่งตั้งท่านให้เป็น คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน อีกรูปหนึ่ง ก็หมายความว่าเมื่อหลวงพ่อกวยท่านมรณภาพแล้วเนี่ยก็ทำการปิด ประตู กุฏิ ทำการลั่นกุญแจเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าใครออกก็ให้คณะกรรมการที่ทางการแต่งตั้งเนี่ยเข้าไปสำรวจทรัพย์สินของหลวงพ่อกวย หลวงพ่อถนอมท่านเล่าให้ฟังว่าในกุฏิหลวงพ่อกวยนี่ ของมีค่าไม่มีเลย แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้นิดๆหน่อยๆ ท่านก็สำรวจดูก็ไม่เห็นพระเครื่องก็ไม่มีนะท่านเล่าให้ฟังเพราะว่าพระเครื่องนี่นำออกมาไว้ข้างนอกเกือบหมด ทีนี้ตอนจะเดินออกมาจากกุฏิหลวงพ่อกวยนี่ท่านก็เหลือบมองขึ้นไปบน หน้าต่าง พอมองมาที่หน้าต่างท่านก็เห็นช่องด้านบนหน้าต่างที่เป็นกระจกสีนะครับ มีพระ เนื้อผงเนี่ยวางไว้สององค์คือวางลักษณะวางตั้งนะครับไว้สององค์ องค์หนึ่งก็คือพระที่ท่านเห็นอยู่ในรูปนี่แหละครับส่วนอีกองค์หนึ่งก็เป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่ๆส่วนพระองค์นี้พระอาจารย์ถนอมท่านบอกว่าท่านเห็นที่กุฏิหลวงพ่อกวยวันที่ท่านไปตรวจทรัพย์สินนี่แหละครับ เป็นพระสมเด็จแล้วก็ด้านหลังเป็นพระศิวลีตามรูปนี้เลย ท่านก็เลยยกมือไหว้ขอหลวงพ่อกวยในฐานะที่ท่านเป็นศิษย์นะครับแล้วก็เลยหยิบ พระสมเด็จนี้ออกมาทั้งสององค์ ผมก็พอได้ฟังก็หูผึ่งเลย ก็เลยถามหลวงพ่อว่าพระที่ท่านหยิบมาเนี่ยยังอยู่ไหม ท่านก็บอกว่าพระองค์ใหญ่เนี่ย ได้มอบให้กับ ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยที่เป็นพระไปแล้วไปนานแล้ว แล้วก็ยังเหลืออีกองค์หนึ่งผมก็เลยขอท่านชม พอขอดูก็เห็นเป็นพระสมเด็จ สวยงามแบบนี้แหละครับพิมพ์ทรงชัดเจน เนื้อหาก็ออกแนวเป็นเนื้อผงที่เป็นผงผ่านการคัดกรองนะครับผงก็คือขาวนวลเลยเรียกได้ว่าเป็นผงที่ผ่านการคัดกรองมาอย่างดีไม่ได้มีเศษมวลสารอะไรเลยเป็นผงละเอียดว่าอย่างนั้น ลักษณะเป็นเหมือนกับพระสมเด็จผู้ดีอ่ะเป็นผงละเอียดมากเป็นใช้ผงพุทธคุณล้วนๆเอามาสร้างเอามาทำ แล้วก็พอยิ่งส่องไปก็ จะเห็นว่ามีเนื้อหา คล้ายๆกับพระสมเด็จ แหวกม่านพิมพ์นิยมแล้วก็คล้ายๆกับพระสมเด็จในตระกูลแหวกม่านของหลวงพ่อกวยทั้งหมด ลักษณะก็แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นพระศิวลีแต่เสียดายว่า มีบิ่นด้านบนนิดหน่อยแล้วก็ด้านล่างนิดหน่อยสำหรับด้านหลังนะครับ นี่ท่านลองชมดู เป็นเนื้อขาวนวลมีคราบแป้ง โรยพิมพ์ มีความสวยงามมากผมก็เลย ขอบูชาว่าอย่างนั้นเถอะขอบูชากับ พระอาจารย์ถนอม ท่านก็บอกว่าเอ้ย ท่านก็มีเมตตานะครับไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยพบกันเลยก็พบกันหนแรกนี่แหละ ท่านก็เมตตาท่านก็เลยบอกว่าอ้าว เอ็งก็เอาผ้าป่ามาให้ข้ามาถวายข้าเอานี่ข้าให้เอง ก็ปรากฏว่าผมก็มีบุญได้พระสมเด็จองค์นี้ มาไว้บูชาซึ่งก็บูชามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ผมเห็นว่า เนื้อหาท่านดูสิครับสวยงามมากไม่มีบอกชื่อว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับแต่ว่าจากประวัติการสร้างประวัติที่ได้รับมาก็แบบที่เล่าให้ฟังนี่ก็ยืนยันได้ ด้านบนก็คือเกศจะทะลุซุ้มไปหน่อยหนึ่ง นะครับสวยงามก็เลยได้พระสมเด็จองค์นี้มาไว้บูชา สำหรับติดตัวก็เลยถือว่าต่อไปผมหาพระหลวงพ่อกวยก็จะหาพระในเนื้อโซนนี้แหละ ซึ่งผมถือว่า <coughs> นี่เป็นพระที่หลวงพ่อกวยท่าน ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้หรือแม้แต่จะกดพิมพ์เองนี่ผมก็คาดเดาว่าอย่างนั้นนะ และก็น่าจะเป็นพระที่มีความสำคัญอยู่ไม่น้อยเพราะว่าพระอาจารย์ถนอมท่านบอกว่าก่อนที่ท่านจะเข้าไปในกุฏิหลวงพ่อกวยเนี่ยก็มีคนเข้าไปก่อนหน้าท่านแล้ว เพราะว่าวัดท่านอยู่ไกลจากวัดหลวงพ่อนะครับกว่าจะเดินทางแต่ว่าพระสมเด็จสององค์เนี่ยก็รอดพ้นสายตา ของคนที่เข้าไปก่อนหน้านั้น ก็ถือว่าหลวงพ่อกวย ตามความคิดคือหลวงพ่อกวยท่านก็คงจะบังไว้ให้กับลูกศิษย์ของท่านคือพระอาจารย์ถนอมนี่แหละครับ ซึ่งต่อมาก็ตกมาอยู่กับผม แล้วก็ผมก็ มีพระหลวงพ่อกวยหลายพิมพ์นะครับที่เก็บสะสมอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์แหวกม่านพิมพ์ปกโพแต่ว่าพระสมเด็จองค์เนี้ย ผมถือว่าหลวงพ่อกวยท่านก็คงจะมอบให้ผมนะก็เลย เช่าบูชาก็เลยยังบูชาอยู่จนทุกวันนี้แม้ว่าจะไม่ได้เอามา แขวนคอแต่ว่าก็อาราธนานึกถึงตลอดอยู่ในห้องพระตลอด นะท่านดูทรงดูใบหูท่านสวยงามมากนะครับใบหูนี่เรียวคมมาก แล้วก็ เนื้อหาก็คล้ายๆกับพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์นิยมอย่างที่เคยบอกไป วันนั้นหลวงพ่อถนอมท่านก็ให้รูปฉลอง งานอุปสมบทท่านที่เป็นรูปหลวงพ่อกวย นะครับให้มาหลายสิบใบเลยแล้วก็มอบพระสมเด็จองค์นี้มาให้ แล้วก็ท่านยังจะให้ พระสังกัจจายที่เป็นขนาด5นิ้วเนื้อปูนนะครับ ลักษณะเหมือนพระสังกัจจายหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านมี2องค์ท่านก็จะให้มาทั้ง2องค์ แต่ผมมาพลิกดูที่ก้นก็เห็นว่า มีกระดูกอยู่ คล้ายๆกับพระที่ใส่กระดูกของบรรพบุรุษอะไรอย่างนั้นนะครับคือพระสังกัจจายเนี่ยแล้วก็ก้นจะกลวงแล้วก็มีกระดูกอยู่เห็นเป็นกระดูกชัดเจนเลยผมก็เลยไม่กล้าเอามา ก็ไม่รู้ว่า ใครที่โชคดีจะได้รับพระสังกัจจายกระดูกเนี่ย ต่อจากผมเนี่ยก็ถือว่าคนนั้นก็จะโชคดีเลยเพราะว่า ก็น่าจะหายากนะผมว่า เอาละครับเรื่องราวของหลวงพ่อกวยชุตินทโรเรื่องราวของพระสมเด็จที่ไม่แพงคือพระสมเด็จหลังพระศิวลีนี่ ผมก็ ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ท่านจำพิมพ์เอาไว้นะครับแล้วเจอที่ไหนเป็นพระของหลวงพ่อกวยแน่นอนเช่าได้ก็เช่าเถอะครับใช้พระถูก แต่ก็จะได้รู้ว่าพระของท่านมีพุทธคุณสูงเพียงไรสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ